ไปแล้วนะ พี่เตมานะ ไปแล้วนะ
เล่นอะไรกันเนี่ย
เล่นเต่า
ฮะ
เล่นเต่า
โยนเต่าโอ้ยไม่ได้เลยบายเด็กๆ
หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน
โอเคครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับพี่สแตมจากช่อง Blink Bright YouTube เราจะมาทำสวนทำไร่กันครับ พี่แตมครับ วันนี้ทำอะไรครับ
กับผักบุ้งครับ
กับผักบุ้งไปดูสิพี่แตมทำยังไง อันนี้คือไร่ผักบุ้งใช่ไหม โอเคทำยังไงครับทำยังไง
นี่เราต้อง กลับไปอีกด้านหนึ่ง
อ๋อกลับผักบุ้งไปอีกด้านหนึ่ง นี่พี่แตมกำลังทำอยู่นะครับ อึ๊บอึ๊บ ทำแล้วอึ๊บ เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะพี่แตม เจออะไรอ่ะ เฮ้ย
เฮ้ยเต่า
ฮะ
เอา
เจอเต่า โหระหว่างที่เราทำงานอยู่เราเจอเต่าหนึ่งตัวเป็นเต่าตัวเล็กนะครับ
เป็นเต่านา
โหนี่เต่าของจริงหรือว่าของปลอมเนี่ย
ของจริง
จริง
ของจริงนี่ดูสิดูมือเขาเดี๋ยวลองแตะนะ เต่าของจริงจริงๆด้วยโอ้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 เต่าตัวนี้เป็นเต่าของจริงด้วยนะครับ
แต้มขอเล่นหน่อย
ได้
โอ้
ระวังด้วยนะ
ตอนนี้น้องสาวของพี่สแตมเอาเต่าไปเล่นแล้ว
เล่นกับแมว เต่าเต่าให้เต่ากินด้วยให้เต่ากินด้วยไว้โอเคเต่ากินผักบุ้ง เต่ากินเมล็ดผักบุ้งพี่ตูนเราไปนอนกับเต่าเล่นกันดีกว่าเออได้ได้ ไปเดี๋ยวเต่าเดี๋ยวเล่นกับเต่านี่ตรงนู้น ไปอยู่ตรงนู้นไป ไปแล้วนะ ว้าวไปพี่แตมพี่แตมว่านะ ไปแล้วนะ พี่แตมมานะ ไปแล้วนะ
เล่นอะไรกันเนี่ย
เล่นเต่า
ฮะ
เล่นเต่า
โยนเต่าโอ้ยไม่ได้เลยบายเด็กๆเขาเป็นสัตว์เขาก็มีความรู้สึกนะเขาก็เป็นสิ่งมีชีวิตจะเอาเขามาโยนเล่นไม่ได้สงสารเขาอะลูกเขาก็เวียนหัวไปเวียนหัวมาเลย โหเล่นอย่างนี้ไม่ได้เลยนะไม่ได้ไม่ดีเลยมันเป็นการทรมานสัตว์รู้ไหมไบร์ท สงสารเขาไหมถ้ามีคนจับหนูโยนไปโยนมาเงี้ยหนูจะรู้สึกยังไงชอบไหม ไม่ชอบใช่ไหมงั้นเด็กๆก็อย่ารังแกสัตว์อย่าแกล้งสัตว์นะถึงเขาไม่ร้องไม่ใช่เขาจะไม่เจ็บนะเขาก็เจ็บนะไบร์ทไหนดูสิ ไปเจอมาได้ยังไงเนี่ยเจ้าเต่าตัวนี้เนี่ยหูเขากลัวจนหัวหดเลยอะ ดูสิ
หูบาดเจ็บหรือเปล่าเนี่ย
หูดีนะเขาไม่เป็นอะไรพ่อกระดองเขายังสมบูรณ์มากๆเลย
ใช่
เนี่ยเด็กๆรู้ไหมว่าเต่าอ่ะเป็นสัตว์ที่อายุยืนมากเลยนะถ้าเราไม่ไปทำร้ายเขาหรือไม่ฆ่าเขาอ่ะปล่อยเขาอยู่ตามธรรมชาติอ่ะเขาจะมีอายุเฉลี่ยแล้วประมาณ70 ปีเลยเนาะพ่อใช่ไหม
ใช่ใช่เต่าไทยอ่ะ
ใช่แล้วคนสมัยเนี้ยชอบ กินเต่าชอบเอาเต่าไปกิน
ใช่วันนั้นพ่อแบงค์ไปบิ๊กซีอ่ะมีปลากิมไข่เต่าด้วยแม่
พ่ออันนั้นมันไม่ใช่อันนั้นเป็นขนมหวาน
เอาเหรอ เอาเหรอถึงว่ามันไม่เห็นมีเต่าเลยมันเป็นปลากิมมันเป็นขนมหวานเหรอ
ตลกละ แม่ว่าเอาเขาไปปล่อยดีไหมเราเลี้ยงเขาไม่ได้หรอก
ใช่ใช่เดี๋ยวเราเอาไปปล่อยเต่ากันนะเด็กๆโบราณเขาบอกว่าปล่อยเต่าอ่ะได้บุญด้วยนะแต่เดี๋ยวก่อนอื่นนะแม่กิฟเดี๋ยวเราขอเฉลยก่อนเมื่อกี้นี้เราโยนอันไหนครับเราโยนอะไรเล่น
ใช่
โดย
เราโยนอันไหนหยิบมาหยิบมา นี่
ไปแล้วนะสิ
เมื่อกี้นี้เราโยนเต่าไหมเราไม่ได้โยนเต่าเราโยนมะพร้าว
พี่ตูนรับนะ พี่แต้มรับนะ
โอ้โห
โยนเลยบิงโยนเลยบิง
พี่ตูนรับนะ
โอ้โห พ่อแบงค์ดูหน่อยเหมือนเต่าไหมอันนี้คือลูกมะพร้าวไม่ใช่เต่าจริงๆใช่ไหมเราแค่ถ่ายคลิปสั้นเฉยๆแต่ว่าวันนี้เรามีการไดผักบุ้งแล้วก็เจอเต่าจริงๆ
ได้
เจอเต่าจริงๆเราจะเอาเต่าไปปล่อยละไปไม่กิฟมีสระน้ำไหมแถวนี้
มีแต่ว่า
ไปเราไปปล่อยเต่ากัน
แม่รู้มาว่าเต่าเขาไม่ได้ชอบอยู่น้ำลึกนะเราปล่อยแค่
ตื้นๆ
ริ มขอบ
ใช่
ใช่ใช่พอ
ไป
ไปปล่อยเต่ากัน ไป ปล่อยเต่ากัน
นี่พี่การ์ตูนเราจะปล่อยเต่ากันตรงนี้แหละ ตรงนี้มีแหล่งน้ำที่เหมาะสำหรับให้เต่าอาศัยอยู่
มีผัก มีผักบุ้งให้เต่ากิน
ใช่ อ่ะเด็กๆจับมือกันไว้ บุญจะได้ส่งถึงกัน เราจะปล่อยเต่ากันแล้วไปแล้วเว้ยเขาว่ายน้ำไปเลย ว่ายน้ำไปแล้ว หูไปดีนะเจ้าเต่าน้อยมีอายุยืนยาวแล้วก็ปลอดภัยไม่มีอันตรายโอเค งั้นสำหรับคลิปนี้พวกเราก็ลาไปก่อน ฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง Blink Bright ด้วยนะอย่าลืมเจอสัตว์ก็อย่าทำร้ายสัตว์รู้ไหม
ใช่
โอเคบ๊ายบาย
บ๊ายบายสองคันเลย
แล้วตัวนี้ล่ะตัวนี้ต้องปล่อยไหม
ปล่อยไหม
ต้อง
ไป
มาปล่อย
ปล่อยเลย
ไปโยนเลยโยนเลย
ไปไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ไปดีกว่า
พาไป
เก็บของ